ครับมาตอบ ข้อนี้ครับ การแยกตัวประกอบ ก็ค่อนข้างที่จะ ยากขึ้นมานิด ยากมาก ซ้อมบ่อยๆได้ คุยกันเลยครับ เดี๋ยวดูข้อแรกก่อน ได้ เราสามารถดูออกไหมเก้ากับหก เก้า y กำลังสอง z กำลังสองลบหก y z แน่นอนว่ามี y กับ z เป็นตัวร่วมของ เก้ากับหกเองก็ต้องการที่จะสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้มีตัวประกอบเหมือนกันคือ สาม ดึงสาม สาม y z y z มีทั้งคู่ใช่ไหมครับก็มีตัวร่วมคือ y กับ z เราดึง ของสองพจน์นะ นี่ วงเล็บครับ เราดึง สาม y z ออกมาจาก เก้า y กำลังสอง z กำลังสอง ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สาม y z เราดึง สาม ออกมาจาก เก้า ก็เหลือ สาม เราดึง y ออกมาจาก y กำลังสองก็ เหลือ y เดียวเราดึง z ออกมาจาก y กำลัง จาก z กำลังสอง พจน์ถัดไปครับ เราดึงสามออกมาจากหกก็เหลือ สอง เราดึง y z ออกมาก็เหลือหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ตอบแล้วครับสามารถตอบ ได้แล้วครับ ไม่ไม่ได้ยากมากนะครับ ที่ทวนครับ เราทวนเราย้อนทวนกับ เราคูณกับ คือถ้าคูณกลับแล้วถูก ได้ตาม พหุนาม ของคำตอบอ่าโทษทีของโจทย์ก็คือตอบได้เลย สามเป็นเก้าครับ y คูณ y ได้ y กำลัง z คูณ z ได้ z กำลัง สาม y z คูณด้วยลบสองได้หก ตรงครับตาม โจทย์ ตอบครับข้อนี้ โอเค ลุยต่ออีกข้อหนึ่งครับ อ่ะตอนนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด x กำลังสาม y กำลังสองลบยี่สิบ x กำลังสอง y กำลัง เลยยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบแปดคิดว่าตัวร่วมเป็นอะไรครับเจ็ดไหมครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ แปดใช่ไหมดึงเจ็ดออกมา x กำลัง มี x กำลังสามอันนี้มี x กำลังสองอันนี้มี y กำลังสองอันนี้มี y กำลังสามเอาดู x ก่อนครับ x ตัวร่วม คือ x กำลังสอง ดึง x อันนี้ y กำลังสองกับ y กำลังสามตัวร่วมคือ y กำลัง สอง เล็บครับ สิบเอ็ดโดนดึงเจ็ดออกมาเหลือเท่าไหร่ครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด x กำลังสองดึงออกจาก x กำลังสามเหลือ x เดียวครับ y กำลังสองดึงออกมาเหลือ วงเล็บครับ เจ็ดดึงออกจากยี่สิบแปดครับ เจ็ดดึงออกจากยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเหลือ x กำลังสองเราดึงออกมาแล้วก็เหลือ หนึ่งครับ y กำลังสองดึงออกจาก y กำลังสามเหลือ y เดียว ตอบครับ ไม่ได้ยากใช่ไหม ทวนครับอ่าเช็คคำตอบครับ คูณกลับไวๆครับ เจ็ด สาม ยี่สิบ เอ็ดครับ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสามครับ y คูณ ได้ y ลบด้วย เจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดครับ x คูณหนึ่งเอ่อ x กำลังสองได้ x กำลังสอง y กำลังสองคูณ y y กำลังสอง y ได้ y กำลัง ตรงตามโจทย์ นั้นเราก็แยกตัวประกอบ ครับไม่ได้ยากมากเลยซ้อมบ่อยๆครับ กดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ